สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตามสัญญาค่ะซีเดินทางมาถึง san francisco และตอนนี้ซียืนอยู่ที่ headquarter หลักนะคะของ Google ว่าง่ายว่าเป็นยานแม่ของ Google เลยก็ว่าได้ และแว่นตาที่ซีกำลังใส่อยู่ถูกต้องแล้วค่ะ นี่คือแว่นตา Google Project Glass แว่นตาเสมือนคอมพิวเตอร์ที่ใส่เข้าไปในดวงตา วันนี้เจาะสกู๊ปลึกเรื่องนี้เลยล่ะค่ะ
งานใหญ่ประจำปี Google ทั้งทีปีนี้เหนือความคาดหมาย มีหลายเว็บไอทีชื่อดังปล่อยข่าวให้แซดก่อนงานค่ะว่าจะมีการแจกแว่นตาอัจฉริยะที่มีชื่อว่า Google Project Glass แต่กลับพลิกล็อกตอนนี้ผู้ก่อตั้งรุ่นใหม่ไฟแรงอย่าง Larry Page ประกาศบนเวทีเลยค่ะว่าจะแจก Pixel Notebook ของ Google หรือเรียกว่า Chromebook ค่ะ นักพัฒนาลงความเห็นว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้มาเพื่อแข่งกับ MacBook ของ Apple ชัดๆ เพราะงานนี้ Google ทำโน้ตบุ๊กเอง ใช้ระบบปฏิบัติการก็ของตัวเอง และให้คนโหลดแอปลงเครื่องได้ไม่ต่างกับโน้ตบุ๊กตระกูล MacBook เล่นเอานักพัฒนาและสื่อต่างประเทศโฮฮาด้วยความตื่นเต้นที่ได้กลับมาบ้านกันไปคนละเครื่อง ฟากแว่นตาอัจฉริยะหรือที่ซีได้ยินชื่อตลอดทั้งงานเลย ก็คือ Google Glass แว่นตาติดกล้องติดจอขนาดย่อมข้างตาขวา พอใส่เข้าไปแล้วสามารถพูดสั่งให้แว่นตาถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ คุยแบบวิดีโอคอลให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นเหมือนที่เรากำลังเห็นอยู่ได้ เพราะกล้องตรงขาแว่นนี่เองค่ะ หรือจะใส่แว่นเอาไว้ แล้วสั่งงานให้แว่นหาแผนที่สถานที่ที่เราอยากไป วิธีการสั่งงานน่ะล่ะคะ ง่ายมาก คือพูดสั่ง หรือถ้าไม่พูดก็ใช้นิ้วแตะไปที่ขาแว่น แทนการสั่งก็ได้ เหมือนกันค่ะ ปีนี้เห็นใส่กันเยอะกว่าแว่นตากันแดดซะอีกนะคะ เพราะ Google ก็ตั้งใจให้นักพัฒนาช่วยกันต่อยอดของวิเศษตัวนี้ ให้เอาไปทำประโยชน์ได้อย่างหลากหลายมากขึ้น อย่างที่ Weekly C ทรี เคยนำเสนอไปแล้วล่ะค่ะว่า คงมีประโยชน์ไม่น้อย ถ้าให้ผู้พิการใส่แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นค่ะ
Google Plus Social Network ของ Google พร้อมลุยปรับหน้าตาการใช้งานใหม่ให้เข้าใจง่ายกว่าเดิม พร้อมเปิดตัว สี่สิบสอง ฟีเจอร์ใหม่ โดยเน้นไฮไลท์การแต่งภาพแบบอัตโนมัติ เพื่อคนไม่รู้เรื่ององค์ประกอบภาพสามารถทำภาพสวยได้ในคลิกเดียว Google Maps เปิดตัว Street View ภาพถ่าย สามร้อยหกสิบ องศาใต้น้ำ พร้อมภูมิใจเสนอ The New Google Maps สามารถส่องเห็นโลกทั้งใบในระดับอวกาศ ที่ตอนนี้อยู่ในระยะทดลองใช้สำหรับกลุ่มนักพัฒนา เผยส่องดูนอกโลกสัปดาห์ก่อนพบจุดดำที่แท้คือสุริยุปราคาที่เกิดที่ออสเตรเลีย ตามที่ Google Maps ใหม่สามารถมองเห็นได้ โดย Android เวอร์ชันล่าสุดในแอปกล้องถ่ายรูป สามร้อยหกสิบ องศา สามารถทำภาพ Street View ได้แล้ว
น่าเสียดายมากที่คุณไม่มีสิทธิ์ซื้อแว่นตานี้ ถึงแม้ว่าคุณจะรวยขนาดไหนก็ตาม นั่นก็เป็นเพราะว่าแว่นตานี้ยังพัฒนาไม่สุดนะคะ ตอนนี้รอให้กลุ่มนักพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ เอาแว่นตาตัวนี้ไปแล้วก็พัฒนาแอปพลิเคชันดีๆใส่มานั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าต่อไป Google Glass จะเป็นยังไงติดตามกันดูนะคะ เขาว่ากันว่าในปี สองพันสิบสี่ จะมีขายแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ